แล้วอ่ะ
หรอ
นี่ชั้นอะไรอ่ะ
ชั้นหนึ่ง เมื่อกี้เขาอยู่ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้พี่ดูตรงนี้
จิ๊บก็ต้องอยู่ชั้นหนึ่ง
เราไปนี่ข้างนอกได้ไหม
นี่เป็นภาพจิ๊บปกฉัตรนะคะที่ลิฟต์พารากอนค่ะตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะถามไปคนในลิฟต์ก็รู้เพียงว่ามีการยิงกันมีเสียงปืนทำให้คุณจิ๊บและเพื่อนเนี่ยแทบไม่กล้าออกจากลิฟต์ด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยจนมีเสียงจากคนด้านนอกนะคะบอกว่าออกไปลานจอดรถได้ถึงได้วิ่งกล้าออกไปแบบนี้ค่ะขณะที่วิ่งออกไปในคลิปยังได้ยินเหมือนเสียงปืนไล่หลังเท่านั้นแหละค่ะทุกคนก็พุ่งสุดตัวไปที่รถจากนั้นคุณจิ๊บปกฉัตรก็ไลฟ์เล่าเหตุการณ์นะคะกับเพื่อนๆในรถค่ะความว่าตอนแรกเนี่ยเห็นคนวิ่งก็นึกว่ามารับนักแสดงเพราะอย่างที่บอกไปมีงานบันเทิงใหญ่เกิดขึ้นนะคะแต่พอเห็นวิ่งกันทุกๆชั้นเริ่มแปลกๆแล้วล่ะค่ะพอถามถึงได้รู้ว่ามีเหตุการณ์ไม่ปกติค่ะ
จิ๊บก็ต้องอยู่ชั้นหนึ่ง
คือเมื่อกี้คือเราอ่ะเข้าไปในห้างจังหวะดีมากคือเราอ่ะพวกเราอ่ะคือ
เออ
คือพอเข้าไปในห้างอ่ะเราก็เห็นว่าคนอ่ะเหมือนมีคน
วิ่งมา
วิ่งออกมา
เราก็นึกว่ามาหานักแสดงแบบมารับนักแสดงอะไรเงี้ยเพราะมีงานช่องไง
คือมันน่ากลัวมากเพราะว่าตัวเราเองอ่ะคือเราตอนเราจอดรถฝั่งน้อยเหมือนกันเรายังได้ยินเสียงปืนแล้วจังหวะที่ได้ยินเสียงปืนมันคือแบบทุกคนคือกลูกันแบบกลูกันจริงๆก็อยากให้ทุกอย่างปลอดภัยทุกคนแบบโอเคแล้วสำหรับใครที่เป็นห่วงจิ๊บคือจะบอกว่าตอนนี้ทุกคนปลอดภัย
ไม่คิดว่าจะได้ไม่คิดว่าต้องมาดูหนังแล้วก็แบบมีเรื่องอะไรอย่างงี้เกิดขึ้นเมื่อกี้คือแบบตอนนี้ทุกคนเขาแบบเดินที่เขาวิ่งเลยทุกคนเขาวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมคะวิ่งมาแบบเป็นกลุ่มเลยค่ะเหมือนวิ่งหนีใช่ไหมคะเราก็เลยแบบหนูหัวใจเต้นแรงมากๆแล้วก็เลยรีบวิ่งวิ่งตามเขาไปค่ะ
ส่วนนี้เป็นคลิปจากน้องเซย่าลูกสาวพีททองเจือนะคะยังมีลูกสาวแจงแล้วก็แจ๊ซชวนชื่นที่อยู่ในห้างขณะเกิดเหตุพร้อมกันค่ะซึ่งคุณแจงเนี่ยได้มาโพสต์ใน ไอ จี เซย่ามีย่าซึ่งเป็น ไอ จี ที่ภรรยาคุณพีททองเจือดูแลอยู่โพสต์ว่าขอบคุณพี่พีทพี่เจงมากๆเลยนะคะที่ช่วยน้องแตงโมออกมาซึ่งคุณเจงก็ตอบกลับไปค่ะว่าไม่เป็นไรเลยโชคดีที่เห็นน้องเลยรีบไปพามาอยู่ด้วยกันปลอดภัยเรียบร้อยไม่ต้องเป็นห่วงค่ะซึ่งก็ได้ลงคลิปขณะที่คนเนี่ยทั้งวิ่งแล้วก็ทั้งเดินออกมาจากห้างเป็นเหตุการณ์หลังจากที่จับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วในช่วงเวลานั้นค่ะ
ทำไมเขาวิ่งหนีกัน